สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรียนภาษาไทย หน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ มาตรากอกานะครับ รู้ว่าไม่มีตัวสะกดนะครับตัวนี้เลยครับก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่2หน่วยที่1ที่เราเรียนไปแล้วก็คือเกี่ยวกับสระนะครับ เกี่ยวกับสระไทยใช้ผสมคำครับ แต่วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับบทที่2เกี่ยวกับมาตราแม่กอกานะครับนักเรียนเหมือนเช่นเคยนะครับ ให้นักเรียนเรียนลงในหนังสือก่อนนะครับนักเรียน แล้วนักเรียนก็ค่อยมาทำในแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนเปิดมาเลยหน้าที่20มานะครับนักเรียนครูเคยสอนเกี่ยวกับแม่กอกานะครับนักเรียน แม่กอกาก็คือคำที่ มันเป็นคำในมาตรากอกาก็คือคำที่มีการผสมกันระหว่างพยัญชนะกับสระแค่2อย่างนะครับนักเรียน แต่ว่าในสระในการผสมนั้น ก็มีทั้งสระเสียงสั้นแล้วก็เสียงยาวนะครับนักเรียน อย่างเช่นอันนี้นะครับมะลิเนี่ยก็คือคำในมาตรากอกาที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นนะครับนักเรียน สระเสียงสั้น แล้วก็คำในมาตรากอกาที่ผสมด้วยสระเสียงยาวนะครับนักเรียนเสียงสั้นอย่างเช่นสระอะอย่างนี้ใช่ไหมครับมะลิใบไม้น้ำพุอะไรใช่ไหมคือเสียงสั้นถ้าเป็นเสียงยาวก็คือปลาทู ผีเสื้อกอบัวเนี่ยใช่ไหมครับคือสระที่อย่างเช่นสระอะสระอิสระอึเนี่ยเป็นสระเสียงสั้นครับสระเสียงยาวก็สระอาสระอีสระอืออะไรต่างๆครับนักเรียนแล้วเรามาดูหน้าต่อไปนะครับหน้า21หน้า21ดูหน้า21 21ก็คือรู้เรื่องในมาตรากอกานะครับ อย่างเช่นคำในมาตรากอกาที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นนะประกอบด้วยตะไคร่ใช่ไหมกับเพราวิริยะ เปาะแปะพระเจ้ารำไรเงี้ยอันนี้คือเสียงสั้นครับเสียงสั้นถ้าเป็นคำในมาตรากอกาที่ผสมด้วยสระเสียงยาวอย่างเช่นอารีคู่หูโลเลนะครับเป็นสระที่เสียงยาวอย่างเช่นคำว่าสระอีสระอูสระโอใช่ไหมฮะถ้าเป็นสระเสียงสั้นก็สระอีอันนี้สระอุอันนี้ก็สระโออย่างนี้ใช่ไหมครับโอเคนะครับแล้วก็ให้นักเรียนก็ไปอ่านนะครับเนี่ยไปอ่านเกี่ยวกับคือความรู้อย่างเช่นพ่อครัวอะไรต่างๆหรือว่าอาหารต่างๆนะครับนักเรียนต่อไปหน้าต่อไปก็เป็น คำพื้นฐานเอาไว้ฝึกอ่านฝึกเขียนนะครับนักเรียน อย่างเช่นเหมือนที่ผ่านมานะครับ อย่างเช่น กระเพาะเนี่ยใช่ไหมกรออากระพออเพาะ กระเพาะใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วต่อไปเข้าใจ ขอเอาเขาไม่ถูกเข้าจอไอใจเข้าใจอย่างนี้ใช่ไหมครับนักเรียน มันเป็นแค่นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำในมาตรากอกาว่ามีตัวอะไรบ้างให้นักเรียนฝึกอ่านไปนะครับ ซึ่ง มาตราแม่กอกาก็คือแค่นักเรียนเอาสระกับพยัญชนะแค่2อย่างมาผสมกัน โดยที่ไม่มีตัวสะกด อันนั้นก็เป็น มาตรากอกานะครับนักเรียน แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันมีทั้งเสียงสั้นและเสียงยาว แต่ว่ามันก็มีแค่สระกับพยัญชนะมาผสมกัน อย่างเช่น เรียนรู้คำ พลั่ว กีฬา ป่าไม้ หมาป่า สุเหร่า เชอรี่ต่างๆ ให้นักเรียนไปฝึกอ่านนะครับนักเรียน ตรงนี้ก็ไม่ยากนะครับ ซึ่งคำเหล่านี้เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกานะครับ ก็คือแค่ พยัญชนะกับสระผสมกันใช่ไหมครับ นักเรียนดูดีๆอย่างเช่นคณะใช่ไหมสระอะกับสระอาแล้วก็ไม่โทโดยที่ไม่มีตัวอะไรมาสะกดเลยนั่นแหละเขาเรียกว่าแม่กอกานะครับ นักเรียนคงจะจำกันได้นะครับนักเรียน ต่อไปเรียนรู้ความหมาย เรียนรู้ความหมาย ก็เหมือนเดิมให้นักเรียนไปอ่านแล้วก็ไปรู้ความหมาย อย่างเช่นคำว่า ไขว่คว้าเนี่ยความหมายของมันคืออะไร ความหมายของมันก็คือเอื้อมมือ ฉวยเอาอย่างสับสนพยายามจับหรือถือเอาความหมายนะครับเชื่อถือก็คือนับถือ ก็ให้นักเรียนไปอ่านมานะครับ ไปฝึกอ่านมา แล้วก็เรียนรู้ประโยคเหมือนเดิมทุกๆบทก็จะมีแบบนี้นะครับนักเรียน เกี่ยวกับการเรียนรู้อย่างเช่น คุณยายต้มข่าไก่ใส่หัวปลีอะไร คำว่าหัวปลีเนี่ยอย่างมันเป็นคำที่ตัวเขียวๆเนี่ยเป็นคำที่เขาเน้นย้ำว่าเป็น มาตรากอกา ก็คือหัวปลี หัวก็คือสระอัวแล้วก็ปลีก็สระอี โดยที่ไม่มีอะไรมาสะกดเลยนะครับนักเรียน ต่อไปหน้าต่อไป หน้าต่อไปหน้าที่ 25ให้นักเรียนอ่านบทร้อยกรองแม่ไก่ ก็นักเรียนก็ไปฝึกอ่านมานะครับมาตราแม่กอกา อย่างเช่น แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มา 4-5 ใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา ก็คือคำเหล่านี้ส่วนมากเป็นคำอยู่ในมาตรากอกาหมด มาตรากอกาก็คือสระกับพยัญชนะแค่2อย่างมาผสมกัน ต่อไปนะครับ จบแล้วนะครับนักเรียนจบไปแล้วสำหรับ หน่วยการเรียนรู้ที่2เกี่ยวกับ มาตรากอกานะครับทีนี้ให้นักเรียนเอาแบบฝึกหัดเล่มสีส้มขึ้นมา แล้วนักเรียนก็เปิดไปที่ หน้าที่13นะครับนักเรียนหน้าที่13เนาะ เรามาเรียนรู้กันหนึ่งเลยให้นักเรียนฝึกอ่านก่อน ให้นักเรียนฝึกอ่านก่อนก่อนจะทำนักเรียนก็มาฝึกอ่านอย่างเช่นคำว่าหัวหน้าท่าเรือเผื่อแผ่แม่น้ำตำหนิ วิเคราะห์สนอเพราะว่ากาเหว่าเกาหลีอะไรต่างๆให้นักเรียนฝึกอ่านมานะครับฝึกอ่านมาเนาะ กรีธาน่ากลัวหัวเข่าเต่าทะเลเจดีปีใหม่ไฟไหม้ไกวเปล ทะเลถลายไหว้ครูสารแหน่แก้ไข ใฝ่ใจ ไขว้เขวแล้วก็เทวดานะครับนักเรียนให้ฝึกอ่านมานะครับ ต่อไปมาดูหน้าต่อไปหน้าที่14นะครับ ให้นักเรียนอ่านคำแล้วก็ระบายสีลง ระบายสี ในมาตรากอกานะครับนักเรียนอย่างเช่นนักเรียนอันไหนที่เป็นอยู่ในมาตราแม่กอกางั้นนักเรียนก็ระบายสีเข้าไปอย่างเช่นข้อที่หนึ่งรถยนต์เนี่ยรถยนต์ใช่ไหมครับ รถยนต์นี่ไม่ใช่ใช่ไหมรถยนต์เพราะว่ารถยนต์เนี่ยสะกดด้วยมาตราแม่กดนะครับรอโอดอรถยนต์ยอโอนอยนต์ใช่ไหมอย่างเงี้ยไม่ใช่ ถ้าเป็นเสื้อผ้าล่ะใช่ไหมเสื้อผ้าเสื้อผ้านี่ใช่ เพราะว่าสระเอือ กับสระอาผ้าแค่นั้นเอง มังคุดอย่างเงี้ยใช่ไหมมังคุดก็ไม่ใช่ มังคุดก็มอะงอมังสะกดด้วยมาตราแม่กงใช่ไหมครับแล้วก็มังคุดก็มาตราแม่กดใช่ไหมอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างเงี้ย ประปานี่ใช่ไหมใช่อยู่ในมาตราแม่กอกาเนาะให้นักเรียนไปทำมานะครับนักเรียนต่อไปลงมาอีกหน่อยหนึ่ง หน้าที่14ก็คือเขาบอกให้นักเรียนอ่านประโยคแล้วก็ขีดเส้นใต้ในคำมาตรากอกานับจำนวน คำที่ขีดเส้นใต้เนี่ยเติมลงใน ปลาโลมาคนละ5คะแนนนะครับนักเรียนให้นักเรียนอ่านประโยคแล้วก็ขีดเส้นใต้ อย่างเช่น แม่ปู เดินไม่ตรงทางเนี่ยอย่างเช่นการแม่ปูเดินไม่ตรงทางเนี่ย ก็ให้นักเรียนดูว่า อันไหนที่นักเรียนจะต้องทำ อย่างเช่นว่ามันมีเท่าไหร่คำว่ามันมีเท่าไหร่ใช่ไหม แล้วก็ขีดเส้นใต้ว่า มันมีคำกี่คำ แม่ปูเดินไม่ตรงทางใช่ไหม คำแรกอาจจะเป็นแม่ใช่ไหมมอแอแม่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 นะปออูปูก็คือ พยัญชนะกับสระสองตัวแม่ปูเดินใช่ไหมเดินไม่ใช่ละแล้วก็อะไรต่อไม่ มอไอไม่ไม่ถูกไม่ ไม่เห็นไหมก็คือใช้ แค่ สระกับพยัญชนะแล้วก็ตรงตรองอตรงตรงงองู อยู่ในแม่กงแล้วก็ทออ่างงอทาง แสดงว่าคำเนี่ยมีเท่าไหร่มีแค่สามมีคำว่าแม่ปูแล้วก็ไม่ใช่ไหมก็คือ3อย่างนี้ครับนักเรียนเนาะอยู่ในมาตราแม่กอกานี่คือยกตัวอย่างให้นักเรียนดู ต่อไปมาดูหน้าต่อไป หน้าที่15นะครับหน้าที่15 หน้าที่15ก็เหมือนเดิมนักเรียน ให้นักเรียนขีดเส้นใต้ คำจากภาพแล้วก็แยกส่วนประกอบของพยางค์ออกเขาบอกว่าในคำนะครับเรียน อย่างเช่นรูปที่นักเรียนเห็นนี่คืออะไร อย่างเช่นนักเรียนคิดว่าในคำนี้น่าจะเป็นอะไร น่าจะเป็นกาน้ำใช่ไหมกาน้ำพยัญชนะต้นคืออะไร พยัญชนะต้นกาน้ำคือต้นคือกอไก่กับนอนหนูกากับน้ำเหมือนกันกอไก่นอนหนูแล้วก็เสียงสระอะไรกาก็กออากาก็คือสระอา แล้วก็น้ำกาน้ำน้ำก็จะเป็นสระอำใช่ไหมแล้ววรรณยุกต์ล่ะวรรณยุกต์มีอะไรบ้าง วรรณยุกต์ไอ้ตัวเนี้ยกออากาก็ไม่มีวรรณยุกต์ ส่วนไอ้น้ำเนี่ยกาน้ำส่วนน้ำมีอะไรบ้างอ่ะน้ำก็มีนอำน้ำไม่โทน้ำใช่ไหมไม่โทใช่ไหมไม่โทส่วนตัวสะกดมีไหมไม่มีเพราะมันอยู่ในแม่กอกาอะไรเงี้ย อันนี้ยกตัวอย่างครับนักเรียนยกตัวอย่างให้ดูถ้าเป็นตะกร้าล่ะอ่ะนี่คือตะกร้าตะกร้าก็ถ้าเป็นพยัญชนะต้นก็จะเป็นต่อเต่าคือต่อเต่าตะไงแล้วก็กล้าก็กอกับรอใช่ไหมครับ แล้วถ้าเป็นเสียงสระล่ะเสียงสระก็เป็น ตะตะก็เป็นสระอะไงตะคือเสียงสระคือตะแล้วก็สระอะแล้วก็กล้ากล้าในกอรอ อากราไม่โทกล้าก็เป็นสระอาแล้วก็มีไม้โทครับอันนี้ยกตัวอย่างนะนักเรียนเนาะให้นักเรียนทำมาเลย ต่อไปก็คือให้นักเรียนข้อที่5ให้นักเรียนเขียนคำตอบของปริศนาคำทายที่เป็นคำในมาตรากอกาลงในช่องว่าง เขาบอกว่าสิ่งนี้คืออะไรหนูรู้ไหมลองทายดู เข้าออกควรต้องรู้เป็นของคู่กับบ้านเรือนคืออะไร เป็นอะไรครับนักเรียน นักเรียนไปใส่เข้ามา เดี๋ยวคุณยกตัวอย่างให้แล้วกันเพราะมันมีหลายข้อ ก็ว่าสิ่งนี้คืออะไรหนูรู้ไหมลองทายดูเข้าออกควรต้องรู้เป็นของคู่กับบ้านเรือนคืออะไร ประตูเนี่ยเป็นประตูนะครับนักเรียน ต่อไปอันนี้นักเรียนก็ไปอ่านมาเลยสิ่งนี้คือผลไม้ลูกไม่ใหญ่เปลือกน้ำตาล เนื้อในมีรสหวาน มักพบผ่านทางภาคเหนือคืออะไร เปลือกไข่น้ำตาลใช่ไหมเนื้อมีรสหวานก็เป็นลำไยใช่ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมนักเรียนให้ไปทำมานะครับนักเรียนต่อไปมาดูข้อ6เลย ให้นักเรียนเติมคำในมาตรกอกาลงในช่องว่าง ให้เป็นคำที่มีความหมายแล้วอ่านคำ นักเรียนเขาจะมีคำนำหน้าให้เราอยู่แล้วนะครับนักเรียนเป็นมาตราเงี้ยเผื่อต้องเป็นเผื่ออะไรเผื่อแผ่อย่างเงี้ยใช่ไหม สีก็เป็นสีอะไรแล้วแต่สีอะไรก็ได้ที่มันมีแม่กอกาสีดำก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ปีก็เป็นปีอะไร ปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมโอเคต่อไปมาดู ข้อที่7ให้นักเรียนเขียนคำในมาตรากอกา ที่มีความหมายตรงข้ามกับคำต่อไปนี้แล้วอ่าน คำทีละคู่ใช่ไหมอย่างเช่นอะไรที่มันตรงข้ามกันอะ ตรงข้ามอย่างเช่นเร็วต้องคู่อะไร เร็วต้องคู่กับช้าใช่ไหมครับเร็วต้องคู่กับช้าเล็กก็ต้องคู่อะไรเล็กก็ใหญ่อะไรเงี้ยบางก็ต้องคู่กับอะไรหนา อะไรอย่างเงี้ยครับยกตัวอย่างให้ ต่อไปมาดูชื่อผลไม้นักเรียน ผลไม้อะไรที่เป็นอยู่ในแม่กอกา เยอะแยะนะครับนักเรียน ที่มันไม่มีตัวสะกดอย่างเช่นอะไรมะละกอเนี่ยเงาะลำไยอะไรต่างๆก็ได้ผักก็เป็นอะไรผักก็เป็น พวก มะระอย่างเงี้ยใช่ไหมกะหล่ำปีอะไรต่างๆที่ไม่มีตัวสะกดเนาะ ต่อไปมาดูหน้าต่อไปหน้าต่อไปมาดูแล้วก็ชื่อดอกไม้นักเรียนมีอะไรบ้างดอกไม้ที่นักเรียนรู้จักแล้วถ้าเป็นแม่กอกาด้วย อย่างเช่นดอกไม้อะไรถ้าเป็นจำปีเงี้ยอายุตัวอย่างจำปีอะไรเงี้ยใช่ไหม ดอกมะลิอะไรเงี้ยถ้าเป็นชื่อสิ่งของก็มีอะไร สิ่งของที่มันเป็นแม่กอกาเป็น โต๊ะนาฬิกาอะไรต่างๆใช่ไหมครับนักเรียนชื่อสัตว์ก็ใส่ไปหมาอย่างเงี้ยอายุตัวอย่างหมาใช่ไหมอะไรเงี้ยปลาอะไรต่างๆต่อไปก็คือให้นักเรียนเลือกคำในข้อ8ก็คือข้อที่ผ่านมาแหละ แล้วก็มาคัดเป็นลายมือนักเรียน2ครั้งโอเคนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ บันทึกสรุปความเข้าใจจากนักเรียนการอ่านอย่างเช่นมาตราแม่กอกาในลักษณะคำเป็นไงไม่มีอะไรนักเรียน จะไม่มีตัวสะกดเนาะมีทั้งสระเสียงอะไรสระเสียงสั้นเสียงยาวตัวอย่างคำเช่นอะไรคำอะไรก็ได้ที่นักเรียน คิดว่ามันเป็นคำที่เป็นสระ ไอ้มันเป็นสระกับพยัญชนะคือแม่กอกาเท่านั้น จบไปแล้วนะครับนักเรียนจบไปแล้วแต่ทีนี้เราก็ให้นักเรียนมาดูแบบทดสอบ แบบทดสอบก็เหมือนเดิมอย่างที่เราเคยทำนะครับนักเรียนให้เราอ่าน เหมือนเดิมแล้วเราก็ทำลงโดยนั้นนะครับเหมือนกับเป็นคำตอบอะไรอย่างเงี้ยครับนักเรียน อย่างเช่น ข้อใดเป็นลักษณะของคำในมาตรา กอกา ข้อ1เป็นคำที่ผสมด้วยสระอาเท่านั้นใช่ไหมไม่ใช่2เป็นคำที่ออกเสียงสั้นเท่านั้นใช่ไหมไม่ใช่มันมีทั้งเสียงสั้นและเสียงยาว อันนี้ก็บอกว่าผสมด้วยสระอาเท่านั้นไม่ใช่สระอานะมันเรียนสระอะไรก็ได้ที่ มันมีเสียงสั้นเสียงยาวแต่ว่าโดยที่เมื่อใดที่มันมาผสมกันแล้วมันไม่มีตัวผสมไม่มีตัวสะกดแค่นั้นเอง ต่อไปข้อ3เป็นคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดใช่ไหม ไม่ใช่ครับนักเรียนมันจะไม่มีตัวสะกดเนาะ แล้วก็ข้อที่4ก็คือเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดลักษณะไหนก็คือคำถูกต้องก็คือ ข้อที่4ครับข้อที่4เนาะนักเรียนคำตอบอะไรอย่างนี้นักเรียนเนาะ ไปทำมาครับมีทั้งหมด10ข้อ เอาแค่นี้ก่อนนะครับนักเรียนจนทำจนถึงหน้า21นะครับนักเรียนหน้าที่11ง่ายๆก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่3เดี๋ยวค่อยมาเรียนอีกรอบนะครับนักเรียนเนาะ โอเคขอบคุณครับ